สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดงานเข้าอั้ม พัชราภาล่าสุดทัวร์ลงแฟนคลับแห่เลิกติดตามแล้วจากกรณีที่สาวอั้มได้โพสต์ที่เธอช่วยประกาศตามหาน้องหมาซึ่งก็มีแฟนๆรวมทั้งชาวเน็ตมากมายเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอยากให้เธอออกมาพูดหรือเคลื่อนไหวบ้างกับเหตุการณ์ของเมื่อค่ำวันที่ 16 ตุลาคมที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกเฉลิมเผ่าจนหลายคนได้รับบาดเจ็บแต่กลับกลายเป็นว่าดราม่าร้อนระอุเต็ม IG เมื่อแฟนคลับบางคนไม่เห็นด้วยที่จะมาบังคับลุกล้ำพื้นที่เพื่อให้เขาออกไปพูดช่วยเป็นกระบอกเสียงซึ่งชาวโซเชียลมาคอมเมนต์กันรัวๆแห่แบนสาวอั้มโดยได้คอมเมนต์ประมาณว่า หมาที่หายมีค่ามากกว่าชีวิตคนเหรอคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าช่วยหมาได้ช่วยคนด้วยกันไม่ช่วยอยู่สุขสบายมีทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากประชาชนที่ชื่นชอบและศรัทธาในคุณหมดศรัทธาเลยค่ะมีความเป็นคนไหมหรือเอาที่ตัวเองสบายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักหมาแสนดีซุปตาเบอร์หนึ่งเมืองไทยแต่นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นกับคนด้วยกันจะอ้วกวันนี้อยากถามว่ารู้สึกยังไงกับการที่ประชาชนถูกทำร้ายในฐานะที่คุณเป็นดารานักแสดงที่หากินกับชื่อเสียงของตัวเองที่มีประชาชนเป็นคนสนับสนุนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขาจะหาหมาหาคนก็สิทธิ์ของเขาเขาจะสนใจหรือจะอิกนอก็สิทธิ์ของเขาอีกละเมิดสิทธิ์ขั้นพื้นฐานคนอื่นบังคับคนอื่นให้ทำตามฝั่งของตัวเองคุกคามคนอื่นแต่มาเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อความเท่าเทียมงงอยู่นะย้อนแย้งว่ะหรือคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเรียกร้องสิทธิเสรีภาพแต่กลับมาละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นซะเองพวกคุณต่างอะไรจากคนพวกนั้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ